สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้เครื่องยนต์ดีเซลขับดีขับมันมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ดีเซล turbo ด้วยนะคะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ LTZ top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ รถสีขาวภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลผสมกับสีดำนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ Push Start ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถ สองหมื่น บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถเครื่องยนต์ดีเซล top สุดนะคะดีเซล turbo คันนี้เลยค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันแม็กลายสวยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตั้งราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาต่อรองได้นะคะ มาดูรถให้ชอบก่อนนะคะ แอร์แบ็กก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ ภายในหรูหรามากๆเลยค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ สีน้ำตาล เบาะสีน้ำตาลผสมกับสีดำค่ะ top สุดของรุ่นเลยนะคะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ LTZ ดีเซล turbo เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ